สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับข้าวระยะ ตั้งท้องนะครับ หรือระยะกัดหางปลาทูนะครับ เหมือนภาพที่ทุกท่านกำลังจะได้เห็นอยู่นะครับ ภาพดังกล่าวนะครับ หรือลักษณะดังกล่าวก็คือลักษณะข้าว เริ่มกัดหางปลาทูนะครับ แบบที่เห็นอยู่ ถ้าลักษณะ ข้าวท่านไหนที่ ข้าวเป็นลักษณะกัดหางปลาทูหรืออยู่ในลักษณะต้นกลมแบบนี้นะครับ ถามว่าใส่ปุ๋ยตอนนี้ทันไหม ก็คือปุ๋ยทางดิน ผมตอบให้เลยนะครับ ถ้าใส่ทันมันก็จะทันแต่ตัวยูเรียนะครับ หรือว่าปุ๋ยตัวหน้านะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า ปุ๋ยโชยรวงนะครับ ก็คือหว่านไปแล้วเนี่ยเพื่อให้ข้าวเนี่ยสร้างรวงอ่อนได้เยอะขึ้น เร่งบางจุดหรือตรงจุดที่ไม่งามไม่โต หรือสะสมอาหารไม่เพียงพอหรือข้าวบางจุด ไม่เขียวไม่งามนะครับ การใส่ยูเรีย ในช่วงจังหวะแบบนี้มันจะทำให้ข้าวรีบ สร้างรวงอ่อนหรือตามคนอื่นทันนะครับ ฉะนั้น แต่สิ่งที่ควรจะระวังนะครับ อยากจะบอกไว้ว่าการเติมไนโตรเจนหรือตัวยูเรียในช่วงที่ข้าวของคุณ มันเขียวนะครับ ฉะนั้นคุณจะได้เห็นว่าข้าวกัดหางปลาทูหรือระยะต้นกลมเนี่ยข้าวมันจะเขียวเองนะครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วว่า เมื่อข้าวเขียวให้เติมตัวกลางตัวท้าย นะครับ ถูกไหม แต่ระยะข้าวที่ท่านเห็นอยู่ตรงเนี้ย มันไม่สามารถเติมตัวกลางตัวท้าย และเอาตัวกลางตัวท้ายไปใช้ได้ทัน ในปุ๋ยทางดินนะครับ ผมถึงได้ให้ ท่านเลิกคิดที่จะใส่ปุ๋ยทางดิน เมื่อข้าวมีลักษณะต้นกลมหรือกัดหางปลาทูแบบภาพแบบที่คุณเห็นอย่างนี้ ผมไม่แนะนำให้ใส่ทางดินแล้วครับ เนื่องจากปุ๋ยทางดินใส่ไป ก็ได้ใช้แค่ตัวไนโตรเจน และตัวไนโตรเจนจะเอาไปใช้เพื่ออะไร ในเมื่อใบข้าวก็เขียว ต้นข้าวก็เขียว แต่ใส่ตัวยูเรียไปในจังหวะแบบนี้ จะทำให้ข้าวที่กำลังสร้างรวงอ่อนเนี่ย มันอ่อนแออยู่แล้วนะครับ เพราะการสร้างรวงอ่อนเนี่ยข้าวจะต้องอ่อนแอนะครับ ผนังเซลล์อ่อน การดึงธาตุอาหารต่างๆเนี่ยไปสร้างรวงอ่อนเนี่ยทำให้ข้าวอ่อนแอ เพลี้ยกระโดด หนอนม้วนใบถึงได้ระบาดในช่วงจังหวะที่ข้าวกำลังกัดหางปลาทู เพราะผนังเซลล์หรือ ผนังข้าวเนี่ยมันอ่อนทำให้พวกแมลงปากดูดหรือเจาะลำต้นเนี่ยมันจะเจาะแล้วก็ดูดได้ง่ายนะครับ จึงทำให้มันเป็นช่วงระยะที่เขามาวางไข่นั่นเองนะครับ คุณลองสังเกตดูได้ ฉะนั้นการเติมไนโตรเจนในจังหวะที่ข้าวคุณเขียวแบบนี้ มันไม่มีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของไนโตรเจนที่คุณเติมไปตอนนี้ ก็เหมือนคุณเติม ให้ข้าวอ่อนแอลง อ่อนแอต่อโรคเชื้อราเม็ดลายเม็ดดำอ่อนแอต่อโรคเชื้อราคอรวง และอ่อนแอต่อโรค หนอนม้วนใบนะครับคุณลองโฟกัสดูนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำแทนปุ๋ยทางดินก็คือ การฉีดทางใบ ในลักษณะข้าวดังกล่าว ก็คือข้าวเนี่ยเราจะฉีดยาทุกครั้งที่เราใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับหลังจากเรา ใส่ปุ๋ยไปแล้วปั๊บเนี่ยประมาณ 3-4 วันเราก็จะฉีดยาตามถูกไหมครับและในจังหวะที่ข้าวต้นกลมกัดหางปลาทูแบบเนี้ย เราก็จะเติมน้ำใช่ไหมครับหลังจากเราปล่อยแห้งมาจากรอบที่แล้วเมื่อเราเติมน้ำไปข้าวอยู่ในลักษณะกัดหางปลาทูหรือกลมแล้วปั๊บเนี่ย เราก็จะฉีดยาที่ผมเคยบอกว่ารอบออติวา เพื่อให้ข้าวเนี่ยออกรวงได้เสมอนะครับป้องกันเชื้อราหลุม นะครับป้องกันเชื้อราเม็ดลายเม็ดดำนะครับ และป้องกันเรื่องเพลี้ยกระโดดนะครับและตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยทางใบ ทำไมปุ๋ยทางดินผมไม่แนะนำให้ใส่แต่ทำไมผมถึงแนะนำให้ฉีดทางใบเพราะว่าปุ๋ยทางใบ ฉีดแล้ว พืชสามารถนำไปใช้ได้ไวกว่าเร็วกว่า นะครับ ปุ๋ยทางดินเนี่ยตัวแรกเนี่ยมันจะใช้ได้ในอีก 2-3 วันนะครับส่วนตัวกลางตัวท้ายมันกว่ามันจะได้ใช้ก็ 20-30 วันก็ข้าวก็ออกรวงและไม่ทันใช้แล้วครับ คุณควรจะใส่ให้มันสะสมมาตั้งแต่แรกนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบเนี่ยเราฉีดวันนี้นะครับ 2-3 วันหรืออาจจะได้กินวันนี้เลยนะครับ ฉะนั้นปุ๋ยทางใบไวกว่าถูกกว่านะครับเพราะว่าปุ๋ยทางใบเนี่ย1กิโลเนี่ยอยู่ประมาณ120 บาทนะครับถึง130 บาทคุณก็สามารถฉีดได้พื้นที่ 5-8 ไร่อันไหนมันคุ้มกว่ากัน เทียบเท่ากับปุ๋ยทางดินที่คุณใส่ราคาลูกละ 800-900 แต่ใส่ได้เพียงแค่ 5 ไร่หรืออาจจะใส่ได้แค่เพียง 3-4 ไร่เท่านั้นนะครับคุณก็ลองโฟกัสดูนะครับหรือแยกแยะดูเนาะ ฉะนั้น ข้าวในจังหวะแบบนี้นะครับจังหวะที่ข้าวเขียวนะครับจังหวะที่ข้าวงาม โดยอัตโนมัติของเขาเอง จังหวะนี้คุณควรจะเติมแคลเซียมนะครับเพื่อให้เขา มีผนังเซลล์ที่แข็งแรงนะครับต้านทานพวก เพลี้ยพวกหนอนนะครับแล้วก็พวกเชื้อรา และคุณควรจะฉีดยาพวก ตัวกลางกับตัวท้ายอัดไปเยอะๆเนื่องจากข้าวมีพฤติกรรมที่เขียวผมเคยอธิบายแล้วเมื่อใบธงข้าวเขียวเนี่ย การสังเคราะห์อาหารการสังเคราะห์แสงการดึงธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมันก็จะดึงได้ดีใช้ได้เยอะ การนำพาตัวกลางตัวท้ายไปใช้เพื่อทำให้เมล็ดเนี่ยมีแป้งที่ดีขึ้นมันก็จะเอาไปสะสมได้เยอะขึ้น มากกว่าการที่คุณฉีดแต่ไนโตรเจน เร่งรวงมากไป ก็ได้แต่เมล็ด แต่เมล็ดซึ่ง ไม่มีแป้งก็ไร้ค่านะก็กลายเป็นขี้ลีบไปนะครับฉะนั้นคุณก็ลองโฟกัสตามดูดีๆนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำใส่นะครับแล้วเราก็จะฉีดยาในจังหวะที่ผมลงคลิปไปแล้วเมื่อวานเนาะก็คือจังหวะเนี้ยแล้วเราก็ฉีดยานะครับฉีดยาเสร็จเราก็ปล่อยให้น้ำมันแห้งไป นะครับแล้วเราก็คงจะมาเติมน้ำอีกทีหลังจากมันเริ่มออกรวงตากเกสรนั่นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำในช่วงที่ออกรวงแล้วก็ตากเกสร นะครับแล้วเราก็ รอฉีดยาอีกทีตอนช่วงสลัดเกสรเหลือแค่โคนรวงนะครับหรือปลายรวงงวยๆ เห็นไหมครับว่าแต่ละรอบแต่ละจังหวะเนี่ยมันจะเป็นเซตของมันแต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าการใส่ปุ๋ยทางดิน ในจังหวะที่ข้าวเป็นแบบนี้ คุณก็จะเจอปัญหาต่างๆนะครับข้าวงามจริงแล้วไงต่อล่ะครับงามไป ได้แต่ขี้ลีบงามไปได้แต่หนอนม้วนใบ งามไปได้แต่เพลี้ยกระโดด แล้วคุณก็บอกว่าข้าวรวงดี รวงใหญ่รวงสวยรวงยาว แล้วผลผลิตมันได้ดังที่คุณคิดไว้ไหมล่ะครับ สิ่งที่คุณมองสิ่งที่คุณเพ้อฝันว่ามันจะได้ดีมันกลับกลายเป็นข้าวที่ไม่ได้ดี เพราะอะไรเพราะว่า พลังงานตัวกลางกับตัวท้ายมันไม่เพียงพอที่จะไปเลี้ยงรวงใหญ่ หรือพลังงานข้าวตัวหน้ามันเยอะกว่าตัวกลางตัวท้ายมันถึงได้ไปเร่งแต่ใบเร่งแต่รวงอ่อนแต่ไม่ได้ไปเร่งแป้งเร่งน้ำหนัก คุณก็ลองคิดดูดีๆนะครับ ส่วนคนไหนที่บอกว่า ถ้าเราใส่ยูเรียน้อยรวงจะสั้นรวงจะเล็กคุณอย่าลืมนะครับว่ารวงสั้นรวงเล็ก ผลผลิตมันได้ดีกว่าเสมอนะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับวันนี้ก็ บอกเล่า แชร์ประสบการณ์จากสิ่งที่ผมทำนะครับ จากลักษณะข้าวแบบนี้ผมจะสรุปให้เลยว่าผมจะไม่มีการหว่านปุ๋ยทางดิน แต่ผมจะฉีดทางใบเข้าไปทดแทนนะครับเพราะทางใบจะได้หลายอย่างกว่า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ